อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อ่าอยากได้เสียงแรงๆอ่าใช่ไหมครับพี่อ่า ถ้าเสียงผมไม่แรงก็ขออภัยนะครับ เพราะผมไม่มีไมค์อ่า นะ ขั้นแรกอ่า ท่านจะเล่น minecraft อ่า พี เอ กับเพื่อนอ่า แบบเล่นออนไลน์สองสามสี่คนอ่า แบบไม่ต้องใช้เน็ตอ่า นี่ท่านเข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมอ่า แล้วก็ปล่อยสัญญาณ hotspot อ่า นะแล้วเราทำการอ่า มาที่ตั้งค่าก่อนอ่า ถ้าท่านซื้อมาใหม่มันจะเป็นอย่างอื่นอ่า สัญญาณ hotspot อ่า ท่านก็ตั้งง่ายๆอ่า หรือว่าท่านไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาแทรกได้อ่า พิมพ์มั่วๆไปเลยอ่า แปดตัวอ่า ก็จะได้แล้วท่านก็ ติ๊กตรงนี้ไปมันจะเปิดอ่ะ ผมจะไม่ขอติ๊กแล้วกัน เพราะผมเปิด Wi-Fi อยู่อ่า ก็นะ สำหรับอ่า มัน เซิร์ฟเวอร์มันจะขึ้นของคนอื่น มันก็จะขึ้นเป็นอ่า ตัวแบบ ชื่อเราอ่า อ๋อมีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะครับ อ่า อ่ารอแป๊บหนึ่งอืมหน้าจอดำมืดเลย อ่า ถ้าคลิปวิดีโอ lag ก็ขออภัย อ่า แต่ก็พอฟังผมเข้าใจนะ อ่า เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นชื่อของคุณ อ่า ชื่อ player นั่นเอง อ่า ถ้าท่านเข้าไปใน world อ่า หรือว่าโลกที่ท่านสร้างเอาไว้เล่นกับเพื่อนแล้ว ถ้าท่านไม่ปรับให้มันมีซอมบี้ก็จะไม่มี อ่า ท่านเท่านั้นที่ปรับ อ่า โกงเสียงไว้นี่หว่า อ่า ไปกดย้อนช่างมันไม่อยากฟังแล้ว เสียงฝนดังชิบหาย อ่า ก่อนนี้นะ นี่ถ้าท่านไม่ปรับ อ่า มัน ถ้าท่านปิดไว้มันจะไม่ขึ้น ถ้าท่านเปิดมันก็จะมาซอมบี้จะมี อ่า แล้วแต่ถ้าท่านเปิดอย่างนี้โหดสุดเลย อ่า นี่ขั้นต่ำกลางสุด อ่า นะ ก็อันนี้ก็มองเห็นตัวของตัวเอง อ่า ส่วนอื่นผมไม่รู้ อ่า ส่วนนี้สลับปุ่ม อ่า เนี่ยสลับปุ่ม สลับตรงไหนไม่รู้ ช่างมัน อ่า ส่วนนี้ติ๊กไปแล้วจะมีตัวบวกขึ้นกลางหน้าจอ อ่า นะ ถ้าใครโหลดมาแล้ว อ่า เนี่ย ท่านคงจะเห็นเมื่อกี้ผมติ๊กไป อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะกดไม่ได้ อ่า ให้ท่านเข้ามาตั้งค่าแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ติ๊กปิดไป อ่า ตรงนี้ก็จะเปิดมาใหม่ ถ้าเครื่อง ถ้าเครื่องใครแหลกให้ปิดไป อ่า นะ ก็ skin ท่านจะใช้อะไรก็ได้ อ่า นี่ก็แบบละเอียดสุดแล้ว อ่า แล้วท่านก็สร้างไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า จะเอาแบบไหน อ่ะ อ่า รอแป๊บนึง อ่า ผมแนะนำ seed หนึ่ง อ่า Z R Y Q แล้วก็สร้าง world ไปอ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่า ก็ตอนนี้ มีเสียงรถรบกวนเสียงอะไรรบกวนขออภัยอ่า ตอนนี้กูก็ลดเสียงหนังแล้วก็ปิดพัดลมก็ ร้อนชิบหายร้อนเหี้ยๆเลยครับอ่า ก็ถ้าผมสอนยังไม่เข้าใจอีกก็ อืม น่าจะต้องโทรมาหาผมนะ ให้ผมบอกอ่า อ่า เบอร์มือถือผมอ่ะก็ จะทิ้งไว้ใต้ description ก็แล้วกันนะ ทิ้งไว้คลิปเดียวอ่ะ ไม่งั้นก็เอามาทิ้งไว้ใต้ description ดีกว่าใครสนใจจะโทรมาก็ ผมจะให้ มาถามเบอร์ใน Line ได้อ่ะ ถ้าอยากโทรแบบไม่เสียตังค์ก็โทร Line มาแต่เน็ตจะ ถ้าเน็ตไม่คงที่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ก็นี่เราได้ seed แบบนี้มาแล้วก็ ให้ท่านทำการเดินไปเลยเดินไปเดินไป นะก็ ท่านมาแล้วถ้าท่านเห็นอ่ะ ต้นแบบนี้ให้ท่านใช้มือเปล่าตีนะมันจะกลายเป็น stick ออกมานะสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ ก็เดินมานะ เดี๋ยว ผมหาก่อนนะ แป๊บนะครับอ่า โหลดสิวะ เฮ้ยไอ้บ้า อ๋อบ้าชิบหายอ่ะ ท่านจะเห็นตรงนั้นใช่ไหมผมห่อออกมา ท่านเดินตรงมาตรงมาตรงมา เฮ้ยโหลดเร็วๆสิวะ ไอ้บ้า อ๋อนี่ไงแฮ นะผมจะวางอ่ะ แบบนี้ก็แล้วกันวางมา อ่าวางมาท่านก็ เดินมาเอาเลยยังอ่า หลุมนี้อ่ะก็ ท่านสามารถลงไปได้อ่ะลงไปดูได้อ่ะ มีอะไรไหมก็ เนี่ยครับมันจะเป็นซีดเหมืองนะ ก็ ซีดเหมืองเก่าอ่ะ อืมปิดไว้ก่อนนะ พอท่านเดินมาจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ท่านลงไปอ่ะปึ๊บเห็นเหล็กตรงนี้อ่ะขุดเหล็กแวะขุดเหล็กแป๊บก็ได้อ่ะ นะก็ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขา ใส่มั่วๆไปรุ่นรุ่นของแท็บเล็ตค่ะ นะท่านลงมาแล้วปุ๊บ ถ้าท่านยังไม่เห็นตรงนี้อ่ะ เพราะว่า สาเหตุที่มันเห็นก็คือเนี่ยครับ ผมโกงแสงสว่างมา นะ เนี่ยเราก็จะขุดถ่านนะแล้วก็เดินสำรวจไปอ่าธรรมดาธรรมดา อืม มองบนฟ้าที่แสนไกลด้วยอ่า อืม วันนี้ก็ขึ้นไปได้อ่ะแต่ผมจะไม่ขอขึ้นไปแล้วกันนะ มีเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับ ท่านเห็นไหม gravel พอผมตีครับ ปึ๊บ กลายเป็นของกินขนมปังนะครับ กลายเป็นขนมปัง บางทีก็กลายเป็นลูกธนูนะครับ อ่า มันสลับของเลย อ่า ท่านก็จะเห็นอย่างนี้อ่ะ วิ่งไปเรื่อยเนี่ย มันจะมาถึง spawn ซอมบี้เลย เอ้า มันปรับใหม่นี่หว่า ตอนแรก spawn ซอมบี้จะไม่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะมาถึงทางรถไฟที่มันพาดกันไว้อ่ะ เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะ นี่นะมันจะมาอยู่ทางนี้อ่ะ เนี่ยสปาย spawn ซอมบี้จะมาอยู่ตรงนี้นะ ก็เนี่ย ทางนี้จะไม่มีทางไปต่อ อ่า และทางนี้ก็จะเป็น spawn ซอมบี้อ่ะ มันเปลี่ยนใหม่นี่หว่า อ่า ก็งงตั้งนานไอ้สัสนะเอาเป็นว่า spawn ซอมบี้อยู่ตรงนู้นก็แล้วกันนะ ก็สามารถตีเพื่อนมาหาซอมบี้ได้อ่ะ เป็น skeleton อ้าว ของ drop ก็โอ้โห เหล็กกันเลยทีเดียวอ่ะ อือหือมึงจะไฮเทคไปไหนเนี่ยอ่ะ ก็นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันสองจุดหนึ่งสองจุดศูนย์ เออไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดสิบสอง อ่า ตัวเต็มอ่ะ เราเข้ามาจะมีอ่ะ spawn อยู่ทางนี้แหละ อ่า ตรงนู้นก็จะเป็นทางเดินอ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อลองไปติดตั้งแล้วก็เอา seed ไปใส่ดูอ่า แต่ถ้าใครกดตรงกลางไม่ได้อ่า ก็ให้ท่านอ่าไปทำเหมือนผมบอกอ่ะ ไปตั้งค่าแล้วเปิดตัวนั้นออกซะ อ่า ก็เหมือนเดิมนะ หน้าก็เหมือนเดิมอดจะด้วยอ่ะ ไปแล้วอ่าก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โคตรค้างเลยหน้าก็สำหรับคลิปนี้ผมน่าจะเข้าใจกันนะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจ อ่า โทรมาถามผมเลยตรงๆด้วย อ่า โทรมาถามตรงๆเลย อ่า นะ ก็แค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันเลยนะครับ อ่า